Harley-Davidson Sportster S นะครับคันนี้ปี 2022 เจ้าของเดียวซื้อเงินสดไม่ติดไฟแนนซ์เลย เลขไมล์โคตรน้อยเลย 515 กิโลเท่านั้น คันนี้ขายความใหม่นะครับ รถใหม่มากๆ ยางหน้าหลังดันลอปดอกยางไม่ต้องพูดถึงเหลือๆเลยครับ มากับสีพิเศษนะครับ สีเขียว Mineral Green นะครับ Metallic สวยมาก สีเขียว ตัดกระบอกสีดำสภาพทุกอย่างเดิมน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะครับ มีของแต่งนะครับ แคชบาร์จากศูนย์มีมาให้เรียบร้อยแล้ว การ์ดหม้อน้ำใหม่ๆเลยครับ ใครกำลังจะดูป้ายแดงนะครับ คันนี้เหมาะมากนะครับ ราคาเราเปิดไปเพียง 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถโคตรใหม่ครับ เราถมมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ515 กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องนิ่งเดินเรียบนะครับ รถมันออกจากโชว์รูมเลย รถออกศูนย์นะครับ ราคาคันนี้นะครับเราเปิดไว้ 529,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 4 ปี 4.5% 5 ปี 5.5% ใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ